รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านและก็น้องๆหนูๆทางบ้านนะคะวันนี้กลับมาพบกับครูเล็กครูโอมแล้วก็น้องบลูอีกครั้งหนึ่งนะคะในสัปดาห์นี้มาดูกันว่าครูโอมจะมีการเรียนการสอนอะไรใหม่ๆมาสอนหรือมาแนะนำน้องๆหนูๆกันนะคะติดตามชมเรากันด้วยนะคะค่ะครูโอมขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้าง
วันนี้มีอีกเพลงหนึ่งมานะครับ
แต่เห็นครูโอมบอกว่าอยากจะทบทวน
ทบทวนเพลงเก่า
เหมือนเดิม
Rock Anyway
ใช่การเล่นดนตรีคือ จะพาร์ทไปเลยง่ายๆไม่ได้ต้องต้องฝึกฝนฝึกซ้อมเยอะๆนะคะ
ไม่ได้ครับ
ค่ะ
เหมือนครั้งที่แล้วเนี่ยเราอาจจะเน้นในมือซ้ายวันนี้เราจะมาเน้นในมือขวากัน นะครับ
อืมแล้วก็ฝึกอ่านกันไปด้วยนะคะเพราะว่าเผื่อน้องๆบางท่านอาจจะยังอ่านโน้ตไม่คล่องก็ลองฝึกฝนไปพร้อมๆกับครูโอมพี่บลูในวันนี้เลยนะคะ
ครับผม ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูที่มือขวากันนะครับมือขวาเราจะยังวางที่ C position หรือว่าตำแหน่งของ C อยู่นะครับโดยโดยที่ใช้นิ้ว
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่มีสลับนิ้วเลยนะครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวลองมา เล่นและอ่านโน้ตให้ให้ฟังดีไหมครับ
ได้ได้
อ่ะ
เล่นด้วยอ่านด้วยนะคะก็คือลองลองดูโน้ตไปพร้อมๆกันก่อนนะคะ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวครูโอมลองเล่นก่อนนะครับแล้วก็จะอ่านโน้ตให้ฟังด้วยนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ฮะหนึ่ง สอง สามไปโดมีซอนโดมีซอนเล
สอง
สามไป โดมีซอนโดมีซอนเลสองสามสี่ โดโดโดมีมีมีเร เรเรฟาฟาฟามีมีมีเร เรเรโดสองสามสี่ ครับแบบนี้
ค่ะ ขออีกครั้งหนึ่งย้ำน้องๆค่ะ
อีกครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สามไปโดมีซอนโดมีซอนเลสองสามสี่ โดมีซอนโดมีซอนเลสองสามสี่ โดโดโดมีมีมีเร เรเรฟาฟาฟามี มี มี เล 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 โด สอง สาม สี่ แล้วปล่อยมือ
อืม
ครับผม
แล้วก็อย่าลืมเครื่องหมายต่างๆในบทเพลง
ฮะ
ที่สอนไปแล้วครั้งที่แล้วนะคะ วันนี้มาทบทวนในมือขวาเพราะครั้งที่แล้วจะน้อยไปสักนิดหนึ่งคุณครูอมก็เลยเป็นห่วงในการอ่านโน้ตด้วยนะคะ
ครับ
น้องๆก็จะได้อ่านอ่านโน้ตไปด้วยเล่นไปด้วยได้อย่างคล่องแคล่วนะคะก็อย่าลืมฝึกฝึกฝนในการเล่นแล้วก็ต้องฝึกฝนการอ่านโน้ตด้วยเหมือนกันนะคะอันทีนี้ครูอมเล่นทั้งหมดทั้งมือขวามือซ้ายเลย
ครับ ได้ครับ
นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกับบทเพลงใหม่กัน
นะครับ ลองดูนะครับ ช้าๆนะครับ อย่าลืมเครื่องหมาย accent นะครับ หนึ่ง สอง สาม ไป เร็วขึ้นนะครับ
ฝากครูอมเตือนน้องๆเรื่องสัญลักษณ์เรื่องเครื่องหมายในบทเพลงอีกอีกนิดหนึ่งนะคะ
ครับ ก็ถ้าเพลงนะครับมีเครื่องหมายสเลอนะครับก็เอ่อเด็กๆก็อาจจะต้องเล่นเสียงให้ต่อเนื่องกันให้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าเพลงมีเครื่องหมาย accent ก็อย่าลืมเน้นเสียงตรงตำแหน่งที่มันมีเครื่องหมายนั้นอยู่ข้างบนหัวโน้ต
ค่ะ accent ก็คือเครื่องหมายที่มากกว่าน้อยกว่านะคะ
อ่านะครับ
แล้วก็มีเครื่องหมายอะไรอีกไหมคะ repeat sign นะคะ
ครับ แล้วก็ถ้าเพลงนะครับมีเครื่องหมาย repeat หรือว่าเครื่องหมายย้อนกลับก็ให้ย้อนต้นเพลงครับ
ค่ะ ถ้าไม่มีเครื่องหมายย้อนมาคั่นอยู่ในระหว่างเพลงก็คือให้ย้อนกลับไปที่ต้นเลยนะคะต้นเพลงนะคะก็คือห้องห้องแรกปกติโน้ตเพลงนี้จะมีทั้งหมดแปดห้องหรือแปดบาร์แต่พอมีเครื่องหมาย
ครับผม
repeat sign ก็เท่ากับเราต้องเล่นทั้งหมดสิบหกห้องหรือสิบหกบาร์นะคะค่ะอันนี้น่าจะครบถ้วนแล้วเนาะ
ครับ
แล้วก็ความเร็วความเร็วของบทเพลง
อืมนะฮะ
ความเร็วก็คืออยู่ที่เรากำหนด
ครับ
กำหนดว่า moderately เราจะปกติจะแปลว่าเร็วปานกลางใช่ไหมคะแต่เมื่อสักครู่ครูอมแอบนึกอยากสนุกเล่นเร็วขึ้น
ครับ อรรถรสมากขึ้นนะฮะ
เราก็อาจจะปรับได้นะคะแต่ก็พองามพอให้เกิดความไพเราะนะคะ
เท่าที่ตัวเองเล่นได้แล้วก็ผู้ฟังสามารถฟังรู้เรื่องครับ
อ๋อค่ะหรือบางทีอาจจะมีการปรับเอ๊ะอยากจะเล่น Allegro เร็วมากๆนะคะเร็วมากกว่าก็ได้ก็อยู่ที่ความคล่องตัวของน้องๆนะคะค่ะอ่านั้นทีนี้จบไปแล้วสำหรับบทเพลงนี้ก็อย่าลืมกลับไปฝึกซ้อมนะคะค่ะความยากของแต่ละเพลงครูอมจะค่อยๆนำเทคนิคเข้ามาสอนหรือมาแนะนำน้องๆไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มติดตามดูเราตั้งแต่เทปแรกๆก็จะเห็นว่า
ก็ได้ครับ ครับผม
แรกๆจะยังไม่มี dynamic หรือจะไม่มี คือโน้ตจะน้อยกว่านี้ค่อยๆครูโอมจะค่อยๆสะสม
ครับผม
นะคะ ความรู้ให้น้องๆ เพราะว่าความยากง่ายของการเล่นดนตรีก็คือก็ถ้าเราเห็นโน้ตเยอะๆเลยในการเริ่มต้นพื้นฐานเนี่ยเราจะยังเล่นทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องใช่เราต้องเริ่มจากเหมือนการอ่านกอไก่ของฮอนกฮูก
อาจจะ ถูกต้องครับ
นะคะก็คือการต้องเริ่มจากกอไก่ก่อนและถึงค่อยๆไปฮอนกฮูกนะคะค่ะนั้นตอนนี้มาบทเพลงต่อไปครูโอม
ครับ
มีวันนี้มีอะไรมา
วันนี้ก็ มีเพลงนะครับที่ชื่อว่า Willy Tilly นะครับ Willy and Tilly นะครับ
อันนี้มีมีความโดดเด่นยังไงขอภาพให้น้องๆเลยนะคะค่ะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูโน้ตไปด้วยกันนะครับ
ได้
เพลงนี้นะครับจะอยู่ในอัตราจังหวะ สามสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นในหนึ่งห้องเนี่ยมันจะใส่ได้แค่
อืม
สาม จังหวะเท่านั้น
อืมเมื่อเมื่อเพลงสัก
นะครับ ในหนึ่งห้องจะมีโน้ตสามจังหวะ
ครู่เป็นสี่สี่
เป็นสี่สี่ ครับ
นะคะความก็แตกต่างกันเลย
ครับ
ในหนึ่งห้องมีสี่จังหวะแต่อันนี้หนึ่งห้องมี
ฮะ สามจังหวะครับ
สามจังหวะ
อ่ะ
โอ้ข้างบนมีมีคำว่า cheerfully ใช่ไหมคะ
อ่า ครับ cheerfully แปลว่าเริงร่า อ่า จังหวะ
ร่าเริงได้ไหมคะ
เริงร่าหรือร่าเริงก็ได้ครับ
เออได้เหมือนกันนะคะก็คือสนุกสนานนะคะ
สนุกสนาน
cheerfully อันนี้ก็เป็นศัพท์ดนตรีที่แปลว่าความความเร็วเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็เอ่อเอ่อที่กำหนดมาเนี่ยเพราะว่าอยากให้ผู้เล่นเนี่ยได้ตีความไปตีความด้วยตนเองว่าความสนุกสนานความร่าเริงของผู้เล่นเนี่ยจะถ่ายทอดออกมาในรูปแบบไหนก็ให้ผู้เล่นเป็นคนถ่ายทอดออกมาเองครับ
อื ม อือฮึไม่ได้กำหนดตายตัวว่าจะเร็วหรือช้าแค่ไหนแต่อยู่ที่ว่า
อืม ครับ
cheerfully ของบลูของน้องบลูอาจจะช้า
อาจจะช้ากว่าครูโอมก็ได้อ่า
ก็ได้หรือ cheerfully ของครูโอมอาจจะเร็วมากๆเลยก็ได้
ครับ
นะคะอ่ะต่อไปในในครูเล็กเห็นมีช่างช่างสังเกตนะคะสุดท้ายห้องสุดท้าย
ฮะ ห้องสุดท้าย
มีคำว่ามีคำว่า and and now ล่ะคะอันนั้น
ตรงไหนครับ
ห้องสุดท้ายจังหวะสุดท้ายจังหวะที่สามของบรรทัดบน
อ๋ออันนั้นเป็นเนื้อร้องอันนั้นเป็นเนื้อร้องครับ
อ๋อเนื้อร้อง
ครับเนื้อร้องถ้าใครเด็กๆอยากร้องตามก็สามารถร้องได้
อ๋อมีบรรทัดล่างมีเนื้อร้องด้วยอ๋อเขาไปใส่ไว้ที่ข้างบนใช่ไหมคะ
ครับผม วันข้างบนครับ
ค่ะเป็นเนื้อร้อง
ฮะ ก็จริงๆแล้วเพลงเนี้ยครับเราจะไม่ได้อยู่ที่ สี่ position เหมือนเดิมแล้วอ่า
อืม
สังเกตว่าตำแหน่งโน้ตเนี่ยมันจะเอ่อดูแบบมันจะกว้างขึ้นนะครับเพราะว่าตำแหน่งเพลงนี้เราจะอยู่ที่ G position หรือว่าตำแหน่งของซอน
อ้าวเหรอคะ
อ้าวเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนใหม่ จะยากขึ้นไหมคะ
จะยากขึ้นนะครับซึ่งการวางนิ้วใน G position เนี่ยนะครับเราก็จะวางนิ้วในกว้างขึ้นถ้าอยากเป็น C อะครับอ่าถ้าอยากเป็น C เราก็จะวางในประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับโดเรมีฟาซอนมือขวาก็โดเรมีฟาซอน
ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อเป็น G ปุ๊บนะครับมือขวานิ้วหนึ่งนะฮะเราจะวางที่โน้ตตัว ซอนนะครับ
ตัว G หรือตัวซอน
แล้วก็มือซ้ายนิ้วห้าเราก็จะอยู่ที่โน้ตตัวซอน
อ๋อ ขยายกว้างออกข้างนะคะ
ขยายออกไป ออกทั้งสองมือนะครับ ก็จะเป็น G position นะครับซอนลาทีโดเลเลโดทีลาซอน
อืม
นะครับใช้หนึ่งใช้นิ้วหนึ่งถึงห้าเช่นเดียวกัน
อ่ะ ค่ะครูโอมกลับมาที่ C position เหมือนเดิมใหม่นะคะ
ได้ครับ middle C นะครับจะอยู่ที่มือขวานิ้วหนึ่งนะครับ
ค่ะ เสียงนี้นะคะต้องเป็นเสียงนี้
ครับ นะครับ
อ่ะทีนี้พอเปลี่ยนเป็น G position
ช้าๆนะครับ
ค่ะ
มือขวานะครับให้เรา
มือขวาจะ ให้ไปทางขวา
ขยับนะฮะนิ้วหนึ่งนะครับจะอยู่ที่ตัวซอนอ่าและมือซ้ายนิ้วห้านะครับก็จะไปอยู่ที่ตัวซอนอ่ะก็จะไล่ได้
มือซ้าย อืม ก็จะ
ซอลลา
อืม
ครับผม
การวางมือ การวางนิ้วก็จะกว้าง
กว้างขึ้นนะครับ
ห่างกันมากขึ้น
มาขึ้นนะฮะ
ห่างกันสักพักนะคะ
<laughs>
ค่ะ อ่า นั้นทีนี้มี มีคำดังเบาอยู่คุณเล็กเห็น
อ่าครับเพลงนี้ม
มีคำเอ็ม เอฟใช่ไหมคะ
ี อ่าฮะกำหนดไว้ทั้งมือซ้ายและมือขวานะครับอ่าทำไมต้องกำหนดทั้งสองมือครับเพราะว่า
ให้เล่นเท่ากันเหรอคะ
อ่าเพราะว่าเริ่มแรกเนี่ยนะครับทำนองหลักเนี่ยอยู่ที่มือซ้ายนะครับมือขวาเนี่ยจะเป็นแบบโน้ตตัวหยุดอย่างเดียวเลยเพราะว่าเมโลดี้เนี่ยจะอยู่ที่มือซ้ายเพราะฉะนั้นเครื่องหมายเอ็ม
อืม อืม
เอฟ ก็เลยกำหนดที่มือซ้ายก่อน
อืม
ครับ
อ๋อ เราเห็นเมโลดี้ไปแอบอยู่ที่มือขวาท้ายๆเลย หลังจากบรรทัด
ใช่ครับในพะใน
เออ ห้องสุดท้ายของบรรทัดบนใช่ไหมคะ
อืม
เริ่มเมโลดี้มือขวา
ครับเราอาจจะเรียกว่าท่อนหนึ่งหรือว่าท่อนสองก็ได้ครับอาจจะแบ่งเป็นสองท่อนนะครับในท่อนหนึ่งเนี่ยทำนองหลักจะอยู่ในมือซ้ายนะครับนั่นก็คือกุญแจฟาแล้วก็ท่อนที่สองเนี่ยซึ่งทำนองหลักเนี่ยเป็นแบบเดียวกันนะครับแต่ว่าจะอยู่ในมือขวาแทน
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ อืม จริงๆเสียงที่ได้ก็คือเสียงเดียวกันเลยหรือเปล่าคะ
โน้ตเดียวกันแต่ว่าระดับเสียงเนี่ยอาจจะคนระดับ
อ๋อ คนละออกเทป
คนละออกเทปถูกต้องครับ
คนละออกเทปหรือคนละช่วงคู่แปดนะคะ ค่ะ นั้นที่นี้ลองมาอ่านโน้ตกันไหม
ได้ครับลองอ่านโน้ต
นะคะ เอ๊ะครูอมนิดหนึ่งมีสเลออีกแล้วใช่ไหมคะ
อ่าสเลอที่อ่าสองห้องสุดท้ายนะครับอ่าสองห้องสุดท้าย
ค่ะ แล้วที่โยงโยงที่เป็นโน้ตเดียวกันเนี่ยเรียกสเลอเหมือนกันไหมคะ
อ่ะถ้าเป็นเครื่องหมายสเลอนะครับโน้ตภายในใต้สเลอเนี่ยโน้ตมันจะต้องคนละเสียงกันแบบนี้เราจะเรียกว่าเครื่องหมายสเลอแต่ถ้าเป็นโน้ต
ใช่ไหมคะ ค่ะ